สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับเซลล์ตั๊กมิตซูนะคะเอเบิลสาขารามอินทรานะคะวันนี้นะคะเซลล์ตั๊กก็มีเกร็ดความรู้ดีๆนะคะจะมาแนะนำนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ใช้รถ XFORCE หรือว่ากำลังจะสนใจรถ XFORCE อยู่นะคะซึ่งรถของเราเนี่ยค่ะมันจะมีอยู่ฟังก์ชันหนึ่งซึ่งก็จะเป็นการเปิดปิดประตูท้ายแบบไฟฟ้านั่นเองนะคะ รถของเราเนี่ยค่ะจะเป็นประตูท้ายเปิดปิดไฟฟ้าแบบแฮนด์ฟรีเนาะมันจะมีระบบการเปิดประตูด้วยทั้งทั้งหมดด้วยกันอ่ะจะมีอยู่หนึ่งเปิดผ่านกุญแจรีโมทนะคะง่ายๆเลยกด double click สองครั้งนะคะแล้วก็สองจะเป็นการเปิดผ่านภายในตัวรถนะคะซึ่งจะมีปุ่มให้กดอยู่ลูกค้าก็แค่กดแช่ไว้สามวินะคะส่วนสามจะเป็นการเปิดที่ประตูของประตูท้ายของตัวรถนะคะส่วนสี่เลยอันสุดท้ายนะคะจะเป็นการเตะเปิดหรือคลิกเซ็นเซอร์เท้านั่นเองเดี๋ยวเซลล์ตั๊กจะพามาทำทีละขั้นตอนเลยว่าวิธีการเปิดปิดเขาทำยังไงกันบ้าง อันแรกก่อนเปิดปิดผ่านรีโมท กดสองครั้งนะคะ นี่ง่ายๆเลย เขาก็จะเปิด auto แบบนี้นะคะเวลาปิดก็เหมือนกันกด double click สองครั้ง กุญแจต้องอยู่ในรัศมีของตัวรถนะคะ อยู่รอบบริเวณตัวรถนั่นเอง นะคะส่วนอีกวิธีหนึ่ง กดผ่านในตัวรถเลย กดไปหนึ่งครั้งมันจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้ นะคะ แล้วก็ปิดตรงนี้ปิดได้สองระบบมีปิดแบบธรรมดากับปิดแบบล็อก โอเคส่วนอีกวิธีหนึ่งลูกค้าทักมาสอบถามเซลล์ตักว่าทำไมเวลาเตะมันถึงเตะยากจังเดี๋ยวเรามาชมกันว่าเราเตะประมาณไหนเดี๋ยวกล้องก็จะแพนมาทางนี้นิดนึงจังหวะการเตะเราเตะไปหนึ่งครั้งแล้วเราเอาเท้าออกได้เลยนะคะ นี่เราถอยออกจากตัวรถได้เลยนะคะเพราะว่าถ้าเราไปแช่เท้าอยู่หรือเราแกว่งขานะคะมันจะไม่เปิดเนี่ย แล้วก็เตะไปหนึ่งครั้ง นี่เท่านี้เลยมันจะมีจังหวะอยู่ตรงกลางนะคะของตัวรถ ถ้าพี่ไปทำอย่างนี้แช่ไว้ปุ๊บมันจะไม่ออก นะคะมันจะไม่ติดเซ็นเซอร์เราต้องเตะไปครั้งเดียวพอ แค่นี้เลยนะคะ นี่ก็เป็นวิธีการเปิดปิดง่ายๆนะคะหรือใครสะดวกที่จะเปิดด้านในก็ได้นะคะสามารถกดแช่สามวินาทีแต่กรณีแบบแฮนด์ฟรีเปิดปิดแบบนี้เราไม่แนะนำให้สตาร์ทรถนะคะทุกครั้งเราจะต้องดับรถแล้วก็ค่อยมาเตะคลิกเซ็นเซอร์ตรงนี้อย่าลืมนะคะกุญแจต้องอยู่ในรัศมีของตัวรถเท่านั้นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเป็นประโยชน์นะคะเซลล์ตักฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะช่องของเซลล์ตักด้วยแล้วกันวันนี้ขอลาไปแล้วนะคะ ตึ๊บ โอเคจบ